คะ หนูเห็นคนสร้างพระองค์ใหญ่ หนูก็อยากสร้างบ้างแต่เห็นว่าปัจจัยในการสร้างมันสูงอะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดว่า ตอนนี้หนูมีปัจจัยจำกัดเนี่ย หนูสร้างพระเป็นพระผงเนื้อปูนขาวแบบหลวงตาเนี่ยวันละแผงได้ไหมคะอันนี้สงส์เท่ากันไหม
มันอยู่ที่ปริมาณของพระ เพราะพระแต่ละองค์เนี่ยเป็นบารมีรวมท่าน และเป็นบารมีรวมจักรพรรดิและเป็นบารมีรวมเราที่อยู่ในพระนั้นด้วย เข้าใจไหม
ครับ
สร้างมากเท่าไหร่มันกระจายมากเท่านั้นกลับมาถึงตัวเองมากเท่านั้นกลับไปที่หลวงพ่อมากเท่านั้น
อืม อืม ก็คือเขาคิดว่าสร้างพระองค์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันจะอานิสงส์มากอะไรเงี้ย
ไม่จริงครับ สร้างพระองค์เล็กเนี่ยแผงหนึ่งกี่องค์อ่ะ
50ครับ
50กันหน้าตัก50 เมตรนะ50 นิ้วนั่นแหละ
โอ้
ถ้า10 แผงอ่ะ
ยิ่งมีคนเอาไปกำสวด
ใหญ่ ใหญ่ไหมล่ะ10 แผงอ่ะ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
องค์ละนิ้วอ่ะ
อืม
องค์หนึ่งหน้าตักนิ้วหนึ่งเอา
อืม
หรือ2 นิ้วเนี่ย
อืม
ถ้า10 แผงอ่ะกี่นิ้วอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นองค์ใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ครับ หนึ่งแผง50องค์แล้วคนเอาไปกำสวดทั้ง50องค์เนี่ยบุญก็เข้าเราไม่มีประมาณใช่ไหมครับ
คนที่ไป ห้อย หรือคนที่ไปนึกในคอเขาเนี่ย แม้แต่เขาไม่สวด เขาก็ฝันสายใหญ่คือความสว่างของพระเนี่ย จะไปหาเขาเอง
อืม
ขนาดเขาไม่สวดนะ
ครับ
ถ้าเขายิ่งสวดยิ่งไวอ่ะ
อืม
ท่านถึงบอกอย่าถอดผ้าไง
ครับ
ตอนอยู่กับท่านเองจะถอดผ้านะ ทำไงก็อย่าถอดให้อยู่ในคอนั่นแหละ พอพระก็คือพระเองจะไปทำอะไรท่านก็ไม่สนใจเองหรอก สนใจพระมันคือสว่างตลอดไง แต่จิตเองมันไปไหนไม่รู้